สวัสดีทุกท่านนะครับ สกู๊ปเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สอง เรื่องหลักๆ ถึงบอร์ดบริหารเต็มๆนะครับ แต่ไม่ได้ทิศทาง negative หรือลบอะไร เป็นในทิศทางบวกทั้งสองสกู๊ปที่ทางเลสเตอร์เชอร์นำมาฝากกับแฟนเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านถึงบอร์ดบริหารของพวกเราครับ หรือกลุ่มทุน King Power ฮะ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ขออนุญาตฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ใครที่ติดตามอยู่แล้ว ใครที่ดูข่าวทุกวัน หรือใครที่เป็นแฟนเลสเตอร์ซิตี้แฟนทีมอื่นที่เข้ามาติดตามก็ขอบคุณมากนะครับ ส่วนใครยังไม่เคยกด sub กันก็ฝากด้วยแล้วกันนะ ถือว่าเป็นการช่วยๆกัน ส่วนกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่ท่าน ผมไม่ อันนี้กระดิ่งผมไม่ได้อะไรซีเรียสอะไรมากอ่ะวันนี้เราไปที่ประเด็นแรกกันหน่อยนะครับ เขามีสกู๊ปมาถึงผู้อยู่เบื้องหลังครับ ที่ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มเขาเรียกว่าอะไรดีอะถือว่าเกินคาดมหัศจรรย์มากๆในแชมเปี้ยนชิพ สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาชนะ สิบ แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาและบอร์ดบริหารรวมถึงกลุ่มทุน King Power ครับ แน่นอนว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับทุกคน ถ้านับตั้งแต่การเปลี่ยนเป็นชื่อแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ สิบเก้า ปีเลสเตอร์ซิตี้คือการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนชิพนะครับ ไม่ได้เพียงเพียงเพราะออกสตาร์ทในเฉพาะประวัติศาสตร์สโมสรอย่างเดียวครับ ในแชมเปี้ยนชิพนี่คือการออกสตาร์ทที่ดีที่สุด ชนะ สิบ เกม แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น จาก สิบเอ็ด เกมเก็บ สามสิบ คะแนนนะครับ จาก สามสิบสาม คะแนนเต็ม และเขาพวกเขามีโอกาสที่จะทำลายสถิติที่ทางด้านของเรดดิ้งเคยทำไว้นะครับ ที่เก็บแต้มไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหก คะแนนเลสเตอร์ซิตี้มีโอกาส แม้ว่าพวกเขาจะเสียผู้เล่นตัวหลักไปนะครับ ถ้านับก็คือยูริสเดลมัน ฮาวิบาร์นส์ เจมแมดิสัน โซยุนชู คนอื่นๆนะครับ แต่ลูกทีมของโค้ชใหม่อย่างเอนโซมาเลสกาก็เลือกที่จะปล่อยผู้เล่นหลักๆไป และดึงผู้เล่นใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอย่างแฮร์รี่วิง คอนเนอร์โคดี้ คาลัมดอย เซซาเล่คาเซเด สตีฟี่มาวิดิดี อะไรก็ว่ากันไปนะครับ และยังเก็บผู้เล่นชุดหลักๆไว้ไม่ว่าเป็นอย่างเจมี่วาร์ดี้ ยานิกเวสเซอร์การ์ด แคลชีอิเฮนาโช เคนแนนดิวลี่ฮอน ฮอ วินเฟรด เอ็นดีดี ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งนั่นทำให้เป็นการให้เครดิตในการทำงานเบื้องหลังของคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับ ที่หนุนหลังผู้จัดการทีม หนุนหลังเอนโซมาเรสกา backing นะครับ และมีรายงานออกมานะครับว่า ทางด้านของคุณท็อปเนี่ยจะสนับสนุนเอนโซมาเรสกาในการตลาดหน้าหนาวที่กำลังมาถึงนี้ในเดือนมกราคมด้วยในอีกสองเดือนนี้ ที่จะถึงนี้สำหรับเดือนมกราคมหรือปีใหม่ ที่จะ สนับสนุนเอนโซมาเรสกาในการเสริมทัพช่วงมกราคมนี้ด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแบบเป็นการหนุนหลังและเป็นการหนึ่งในปัจจัยที่ผู้อยู่เบื้องหลัง behind the scene ที่ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มดุจิ้งจอกสีน้ำเงิน ดุในช่วงเวลานี้นะครับ และมีการเขามีการพูดให้สัมภาษณ์นะสำหรับทางด้านของคาร์ลตันพาวเมอร์ อดีต นักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้พูดผ่านทางฟุตบอลลีกเวิลด์เนี่ยนะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เขาเป็นการออกสตาร์แชมเปี้ยนชิพได้อย่างมหัศจรรย์ไม่เคยมีใครทำแบบนี้ได้มาก่อนนะครับ แน่นอนว่าในปีที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับพวกเขาในการตกชั้นและเสียเสียผู้เล่นตัวหลักๆมากมาย แต่ถึงยังไงนั้นเอนโซมาเรสกาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถ ทำให้จิ้งจอกเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นยุคใหม่ได้ และเป็นการออกสตาร์ทที่อย่างยอดเยี่ยมของตัวเขาเองแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เลยนะชนะสิบเกมจากสิบเอ็ดเกมเนี่ย มันไม่รู้ว่าใครจะทำได้อีกและเชื่อว่าในตลาด มกราคมนี้พวกเขาจะ even stronger ก็คือแข็งแกร่งขึ้นอีก และผมเชื่อว่าเลสเตอร์กับลีดส์จะเป็นสองทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีกในปีหน้าครับนี่ก็เป็นทัศนะของคาร์ลตันพาวเมอร์ด้วยนะครับที่เขาได้พูดผ่านทางฟุตบอลลีกเวิลด์ อ่ะสกู๊ปชิ้นแรกผ่านไปนะครับทุกคน เรามาดูกันต่อที่สกู๊ปชิ้นที่สองกันเลยนะครับทุกคน เขารายงานว่าทางด้านของ King Power และคุณท็อปเนี่ยได้เรียนรู้จากฤดูกาลที่แล้วสำหรับการปลดแบรนดอน โรเจอร์ที่ช้าเกินไป และทำให้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ทีม ตกชั้นลงมาสู่แชมเปี้ยนชิพ แน่นอนว่า ในตอนนั้นเองนะครับแบรนดอน โรเจอร์กว่าที่จะโดนปลดเนี่ยก็ลากมาเดือน เมษายนแล้วนะครับซึ่งมันไม่ทันดีนสมิธเข้ามาเหลืออีกเพียงแค่แปดเกมในตอนนั้น นะครับ ทางด้าน บอกว่า สิบแปด เดือนก่อนที่แบรนดอน โรเจอร์จะโดนปลดออกไปนะครับและในตอนนี้เองนะครับทุกคน มันกำลังจะเกิด scenario หรือสถานการณ์ที่คล้ายๆกันกับทีม ทีมเรียกได้ว่าเป็นทีมน้องแล้วทีม ทีมลูกแล้วนั่นก็คือ โอ เอช Leuven ในสิบเกมแรกของ โอ เอช Leuven ในฤดูกาลนี้ทุกคนชนะไปเพียงแค่สองนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเป็นการออกสตาร์ทที่แย่มากๆและตอนนี้ อยู่ใน สามอันดับสุดท้ายนะครับ และแน่นอนว่าแฟนๆของลูเวนก็อยากจะให้ทางด้านของ King Power เนี่ย กลุ่มทุนหรือคุณอัยวัฒน์เนี่ยมีการ action อะไรบางอย่าง นะครับ ซึ่งมันสถานการณ์คล้ายกับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วเลยนะฮะ ตอนนี้ผู้จัดการทีมมาร์คไบส์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ กดดันมากๆ และเป็นระเบิดเวลาในตอนนี้นะครับ ซึ่ง มีผู้จัดการทีมแคนดิเดตหลายคนถ้าไบรส์เนี่ยออกจากลูเวนนะฮะ มีแคนดิเดตหลายๆคนก่อนหน้านี้เลยนะครับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นอย่าง ทางด้านของสกอตต์พาร์เกอร์ที่เคย มีประสบการณ์ในลีกเบลเยียมกับคลับบรูชนะครับ คาร์ลฮอฟเคนนะครับที่ก่อนนั้นก็เป็นคุณเกือบเป็นแคนดิเดตกุนซือของเลสเตอร์เหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าทางบอร์ดบริหารรวมถึงคุณท็อปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่จะต้องให้ โอ เอช Leuven เนี่ยเป็นเหมือนเลสเตอร์ซิตี้อย่างฤดูกาลที่แล้วแน่นอนที่เลือกที่จะ ปลดแบรนดอน ล็อดเจอร์ ช้าเกินไป นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ ทีมทีมพี่เนี่ยก็คือทีม จิ้งจอกเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้หล่นลงมาสู่ดิแชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์เชอร์บอกว่านะครับ เชื่อว่าทางด้านคุณท็อปมี บทเรียน และไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ ซ้ำรอยแน่นอนสำหรับทีม โอ เอช Leuven ทีมที่เป็นทีมน้องของเลสเตอร์ซิตี้นะครับอ่ะ ก็นี่เป็นทั้งหมดของ สกู๊ปวันนี้ที่นำมาฝากเรื่องของบอร์ดบริหารเต็มๆนะครับสอง สองสกู๊ปวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่ารู้สึกอย่างไรผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ตัวเองต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า